นิ่งนิ่งนิ่งต่อยดีแล้ว โอเค นิ่ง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 ต้องทำใจบ้านเขา ไม่ถือ ไม่ต้องแก้ใจเส้นนี้ไม่ใช่ของเรานะลูกนะ ใจไหมเส้นนี้ไม่ใช่ของเรา นะเข้าใจไหมลองเป็นไหมเข้าใจไหมลูกไม่ต้องลองโลกในตู้ไม่ใช่เราเข้าใจไหมมึงเจ็บว่ามึงทำไมนะมึงเจ็บไหมนะถูกเจ็บว่ามึงเห็นไหมนะ
พี่ตู่ครับ
ไม่ต้องลอง
เอาวันนี้หลังเกมเดี๋ยวมาคุยมังกรเหล็กหน่อย
น้ำตาเราไปเสียกันอย่างเลย
ไปคุยกับอ่าทีมงานเขาโชคมีชัยนะ
เราถูกเจ็บ ไม่หน่อยว่ามึงนั่นยังไงนะ แต่เราแค่อาการ
เฮ้ยเอา
ครับก็ตามภาพครับ
อ่ะ
มวยเดินหน้ายก
สักนิดสักนิด
ออกอาวุธเต็มที่นะครับ
นะฮะ
เชือกก็เกี่ยวอะไรก็เกี่ยวก็ดูตามภาพภาพภาพมันบอกอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็ขอโทษ FC แฟนคลับ เด็กทำเต็มที่แล้วครับ
ครับ
พวกผมทำเต็มที่แล้วครับ
อืม
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสโชคมีชัยขอบคุณครับ
โอเคครับมังกรเพชรวันนี้มัน
สั้นๆครับ แต่ได้แจ้งความครับ
มันเราเราชกไปเราเราเรากังวลอะไรไม่ตั้งแต่ก่อนขึ้น
ไม่
ไม่ได้กังวลแต่ว่ายกหนึ่งผ่านไปยกสองผ่านไป
ครับ
เราคิดว่าราคาของเรามันน่าจะมาบ้างไหม
ไม่
แต่ว่า
ไม่เลยครับ
ในความ
มัน
ในความคิดส่วนตัวเราเป็นฝ่ายเดินตลอดห้ายก เราก็มองว่าเราน่าจะชนะหรือว่าไง
ใช่ครับเราน่าจะชนะครับ
เออ
แล้วตัวโบทเสือเกี้ยวก็ตาย
แต่พอหมดยกห้านี่ เราก็ยังมั่นใจว่าเราก็ทำมาตลอดใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ครับ
แต่รู้ตัวไหมว่า ครบสี่ยกเราก็ยังเป็นรองเขาอยู่
เดินตลอดครับทำได้ตลอดครับ
คือ เออทีมงานให้เดินนะนะก็ต้องเดินไปก็เราก็
วันวันนี้เรามั่นใจว่าหมดยกสุดท้ายเรามั่นใจว่าเราชนะได้ไหม
ครับ
วันเนี้ยมั่นใจนะ
มั่นใจมากครับ
อ่า เราเราได้อะไรบ้างน้องช่วงช่วงห้ายกที่ผ่านมาเนี่ยเดินทำ
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตถามสื่อทุกท่านนะครับ สื่อมองเป็นยังไงบ้าง
อืม
อ่า
ก็คือ
ความคิดเห็นของสื่อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่ามันมันตรงนี้นะตามหลักแล้วมวยนะอาวุธไม่แพ้หรอกพูดตรงๆคืออาวุธมวยไม่แพ้
เออ
มวย แต่มันมันบรรยากาศมัน ไม่แพ้หรอกอ่า
ฟังนะ
นะ
ก่อนประชุมเขาบอกแล้วนะ มวยคู่ขี้สูสีให้มวยตัวเดิน
ครับ
มวยผมเดินนะห้ายกนะ แล้วก็ดูตามภาพ ผมไม่ได้โวยวายอะไรนะพี่เกนะแต่นี่ผมชี้แจงให้เห็นตามภาพ
ครับ ครับ
สุดท้ายเนี่ยวงการมวยมันก็จะเสื่อมลงเพราะเหตุการณ์แบบนี้ คนทำมวยท้อหมดแหละครับ
พี่ตู่มั่นใจว่าหมดยกสุดท้ายเนี่ยมั่น
มั่นใจครับ มีแต่ราคา คือเขาเชือกเกี่ยวเชือกทุกยก
อันนี้มุมมองนะ
มุมมองผมนะครับ อาจจะไม่ถูกใจใครบางคนแต่ผมถือว่า ผมทำมวยด้วยใจบริสุทธิ์ และรักวงการมวยอย่างแท้จริงครับ
เป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้มวยคู่นี้ rematch เจอกัน
ไม่ต่อยหรอกครับ
ถ้าเกิดไปต่อยเนี่ยไปต่อยเอ่อไปที่อื่นเนี่ยต่อยไหมพี่มวยมวยคู่เนี้ย
ไม่ไม่ไม่
เอาละประมาณนี้เอาโอเค ไอ้ลูกก็เล็กฝากอะไรแฟนคลับติดตามเขาต่อไป
ไว้หน้าช่วยติดตามด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะอย่าไปท้อสู้ไปไว้น้อง
ครับเป็น เป็นกำลังใจให้ครับน้องครับผม
อายุยังน้อยอายุยังน้อยมากโอเค เดี๋ยวไปดูไอ้เอ่อ